อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวได้เมนูโปรดของสามีนะคะ ใช้เตาถ่านนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ นี่หม้อใหญ่มาก น้ำที่ล้างตับนะคะ จะเอาไว้รดผักค่ะ นี่เลยค่ะ เมนูที่ได้นะคะ ขาหมูต้มพะโล้ค่ะ ขาหมูชิ้นนี้ก็ประมาณ 360 บาทได้นะคะ 10 ยูโรนะคะ ล้างด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ผ่านิดนึงนะคะ จะได้สุกเร็วๆขึ้น หม้อชนิดนี้นะคะ คุณสามีเนี่ยทำมาจากที่ทำงานนะคะ สแตนเลสสตีลของแท้เลยค่ะ เป็นหม้อสำหรับต้มปลาหมึกค่ะ ต้มได้ประมาณ 20 โลนะคะ หม้อใหญ่มาก มันง่ายตรงที่ว่ารสชอบใช้เตาถ่านต้มเลยค่ะ ต้มไปนานๆหลายๆชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เครื่องเคียงให้ครบหมดเลย เพราะเวลาทำกับข้าวพวกแบบนี้นะคะ จะหนักเครื่องมากค่ะ ก็ใส่ทุกอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นคนไม่ต้องมากะเกณฑ์นะคะ ว่าต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้นะคะ เอาตามที่รสชาติชอบ พาลูซี่มานั่งกินสตรอเบอรี่นะคะ เดินชมสวนกันสักเล็กน้อยค่ะ มะเขือพวงกำลังออกดอกเยอะเลยนะคะ มะเขือเทศก็เยอะด้วย มะเขือกรอบแล้วก็กำลังออกดอกเลยนะคะ พาลูซี่เข้าสวนค่ะ มาเก็บพริกทอดสเปน ตอนนี้กำลังออกลูกนี่เยอะมากเลยค่ะ เต็มเลย เอาต้นพังหมดแล้ว ดึงดีๆที่ลูกอ่ะ Dos manos อ่ะฮะ เอาใส่ เอาใส่ลูก เอาใส่ No, está bien. Lucy, está bien. Ah, aquí, mira, hay más, sí.
D
No, no, deja, deja, Lucy. อ่ะ
Joy.
เก่งมากสองมือนั่นแหละเออ <laughs> โอ้ยเยอะแยะเลยต้นนี้เพียบเลยนี่นี่นี่ด้วยนี่ด้วยลูกนี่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  อันนี้อันใหญ่ค่ะ อึ๊บนี่นี่นี่ด้วยนี่ด้วย เอา ดึงมาเลยดึงมาเลย
No. Sí. Hola, este molande.
โน่โน่ยังไม่เด็ดลูกยังไม่เด็ด รอมันใหญ่ก่อนสิลูก
Ya.
ร้อยมันใหญ่
Molande.
ได้หรอ นี่มันยังเล็กอยู่เลย
Todos. Todos.
อุ้ยลวก อุ้ยนี่เยอะแยะเลยนี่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 ช่วยแม่เด็ดช่วยแม่เด็ด อ่ะเอาใส่ตะกร้าลูซี่ใส่ตะกร้านะคะ ใส่รถเข็นให้แม่หน่อย วางให้ดีค่ะ นั่นไง
Todos.
อยู่นั่นน่ะมีอีกเม็ดนึงนะคะนั่นน่ะเห็นไหม เก็บใส่เลยเก็บ
No, mosca, no. La mosca. Este come. Este.
อือฮึ
¿Ya qué?
จี <laughs> เก่งมากลูกเก่งมากอะไรนะโอ้โหเต็มเลย เม็ดเพียบเลย เห็นไหมคะ จะไปดึงต้นมันพังหมดนะ เก่งมากค่ะ แม่ยังเห็นอยู่เลยนะต้องหลายเม็ดลูก เห็นไหม มองต้องเยอะแยะเลย พูดสิเยอะแยะเลย เยอะแยะ เยอะแยะเลย เสร็จแล้วนะคะ นี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะ ขาหมูแบบ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ เอามาตุ๋นอีกสักนิดค่ะในหม้อเล็กนะคะ เพื่อที่จะลวกใบคะน้าด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ กับน้ำจิ้มเผ็ดๆนะคะ
Sí. No. ¿Esta verdura qué es? ¿De aquí o de Tailandia?
แต่ว่าอยากคะน้า
ไฟดำไฟดำไปไป Para qué cuchillo.
Bien, bien.
Muy bien, muy blandita.
เนื้อนิ่มมาก
Mirad la cara de un hombre feliz.
Poquito, ¿no?
Los pimientos.
No, de salsa. Fui muerta a comer. Food court.
Mañana, ¿qué? Mañana hace falta cocinar.
Si no come todo.
No.